ทำให้ตัว คลิปมา 4 เรื่องนี้ต้องขอบคุณลูกค้าของเมืองไทยประกันชีวิตนะครับ ที่มาแชร์ไม่ว่าจะเป็นแม่ พ่อนะครับแล้วก็คู่รักหรือคู่ชีวิตเนี่ยนะครับแล้วก็แน่นอนนะ คนที่จริงๆแล้วเนี่ยเป็น หัวหน้าของเจ้าของธุรกิจ นะ ผมคิดว่าจริงๆนะโดย เนื้อหาสาระเนี่ยทุกคนได้เห็นนะครับอันนี้พูดจากจริงเลยนะไม่ได้เตรียมเป็นคำถามที่ถามตอบถามตอบนะครับผมเซอร์ไพรส์นะครับลายมือแต่ละท่านสวยเหลือเกินนะครับเพราะท่านเขียนเองหมดเลยในตรงนี้เนี่ยนะครับผมเขียนไม่ได้แต่ว่าทุกคนเนี่ย มีคำพูดเดียวกันคือห่วง ผมคิดว่ามันเป็นคำสั้นๆที่พวกเราเข้าใจกันดีโดยเฉพาะพวกเราที่ เป็นคนไทยอะครับ เราถูกหล่อหลอมมาในแง่ของความเป็นสถาบันครอบครัว เป็นเรื่องของความผูกพัน ที่เรียกว่าเป็น family oriented เราถูกสร้างกันมาอย่างนี้จริงๆนะครับไม่ว่าเราจะเป็น generation ไหนเนี่ยนะครับเราก็ถูกซึมซับในเรื่องพวกนี้เข้ามาเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย มันมีความห่วงจริงนะครับที่ในเรื่องพวกนี้แล้วแน่นอนว่า วันนี้เราเอามาลิงก์กับเรื่องของพื้นฐานของประกันชีวิต จริงๆมันก็เป็นการที่ ช่วยในการที่จะ ผ่อนเบา แล้วก็ลดความห่วงใยเหล่านี้ออกไปครับ ผมคิดว่า ผมพูดภาษาที่พวกเราทุกคนเข้าใจดีเพราะเราเป็นคนที่มีครอบครัว เรามีคนที่เราแคร์เรามีคนที่เรารักเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยคงไม่มีอะไรที่ต้องอธิบายมากกว่านี้เนี่ยนะครับ เพียงแต่ว่าในยุคหนึ่งเนี่ยคนอาจจะมองข้ามเรื่องของการประกันชีวิต มองว่าเป็นเรื่องของการแช่งตัวเองเป็นในหลักการที่เรียกว่าคนซื้อไม่ได้ใช้คนใช้ไม่ได้ซื้อ แต่จริงๆถ้าเราเข้าใจพื้นฐานแก่นแท้ของมันว่ามันคือเรื่องของความห่วงนะครับ ผมว่าเราจะเข้าใจมากๆเลยว่าการมีประกันชีวิตและผมพูดถึงประกันชีวิตจริงนะครับ ไม่ใช่ประกันชีวิตที่เรียกว่าสะสมทรัพย์ไม่ใช่ประกันชีวิตที่เรียกว่า ควบการลงทุนแต่เป็นเรื่องของการประกันชีวิต ในวันที่เราจากไปครับ ไม่มีใครอยากจะจากไปครับ แต่ถ้าต้องจากแต่เราห้ามสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ ใช่ไหมครับ เราไม่มีทางที่จะห้ามในสิ่งเหล่านี้ได้แต่ในวันที่เราจากไปเนี่ย เราก็อยากจะลดความห่วงใยเหล่านี้ออกไป นะครับผมคิดว่าเรื่องนี้คงเข้าใจดีนะครับ ลูกค้าทั้ง4ท่านเนี่ยจริงๆท่านเสียสละมากเลยที่มาแชร์ให้ฟัง นะว่าอาจจะมีไลฟ์สไตล์ที่เหมือน หลายๆอย่างวันนี้ท่านเห็นบางท่านลูกค้าบางท่านเนี่ยที่แชร์ขึ้นมาเนี่ย ท่านแชร์เรื่องของว่า ห่วงครอบครัว ห่วงงาน บางคนไม่เข้าใจนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยทำไมถึงห่วงที่ทำงานแต่ว่าถ้าเราเข้าใจจริงๆว่าเรื่องของการ balance ชีวิตเนี่ยไม่ใช่ว่าการที่ว่าชีวิตข้างหนึ่งเป็นเรื่องของส่วนตัวเราชีวิตข้างหนึ่งเป็นเรื่องของครอบครัวเรา อีกด้านหนึ่งคือเรื่องงาน ไม่ใช่เพราะว่าเป็นรายได้นะครับไม่ใช่เพียงแค่เป็นปากท้องนะครับแต่มันคือ part ของชีวิต คุณพ่อผมเนี่ยครึ่งชีวิต มากกว่าครึ่งชีวิตอยู่กับเมืองไทยประกันชีวิต แกะไม่ออกนะครับ วันนี้อายุ 91 ปีเนี่ย ถามตลอดเวลาว่ามีใครมานั่งที่โต๊ะพ่อไหม เข้าใจไหมครับไม่ใช่อะไรเลยนะครับ ไม่ใช่ห่วงนะแต่ห่วง เพราะนั่นคือ part ของชีวิตผมคิดว่าเราเข้าใจกันดีนะครับว่าเราอยู่ที่ไหนเราซึมซับสิ่งเหล่านี้และเราก็อยากจะให้ สิ่งเหล่านี้ตกทอดไป นะครับ ก็ ผมก็มีห่วง นะผมก็มีห่วง ห่วงว่าวันหนึ่งเนี่ย จริงๆก็โตแล้ว คนรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้เก่งกว่าในสมัยที่ผมเป็นวัยรุ่น แต่ยังไงผมก็แกะความห่วงเหล่านี้ไม่ออก นะครับเพราะมันเป็นสิ่งที่ถูกซึมซับมาจากคุณพ่อคุณแม่ผม ผมก็มีห่วงกับลูกของผม ว่าวันหนึ่งเนี่ยจะต้องเจอยังไงบ้างไอ้ความ dynamic ความเปลี่ยนแปลงไปของสภาวะแวดล้อมในสังคมไทยหรือในโลกนี้เนี่ย นะครับและจะอยู่ยังไงในสิ่งเหล่านี้ นะ กฎเกณฑ์ต่างๆที่ออกมาเนี่ยนะครับวันนี้เรามีผู้รู้ นะครับที่ให้เกียรติมาร่วมด้วยแล้วก็เป็น partner นะ ไม่ว่าจะเป็นในตัว กฎหมายภาษีการวางแผนต่างๆภาษีมรดกอาจจะยังดูไม่ได้เยอะนะครับ สำหรับคนที่ถ้าบอกว่ามี100 ล้านขึ้นไปแล้วโดน 5% แต่เราเห็นในประเทศต่างๆเนี่ย มันสูงเหลือเกิน นะครับภาษีที่ดินสิ่งเหล่านี้เนี่ยผมว่าจริงๆมันเป็น สิ่งที่ว่าแล้วแต่คนว่าเขามองอย่างไง และเขาใช้เรื่องของหลักของประกันชีวิตยังไงเนี่ยนะครับ ในการที่จะตอบโจทย์ช่องโหว่หรือช่องว่างและลดห่วงเหล่านั้น นะครับผมเปิด2ตัว ตัวหนึ่งคือแบบประกันที่เรียกว่าคุ้มครองตลอดชีพ 99 ปีวันหนึ่งถ้าคนไทยจริงๆคนไทยอายุยืนขึ้นนะครับวันหนึ่งเราคงเห็นตัวเลขเป็น100 กว่าปีนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องผลตอบแทน แต่เป็นตัวช่วย ในการที่ผ่อนปรนเรื่องของความห่วง เบสิกมากนะครับตัวนี้ ครับ แต่การเข้าถึงบางเรื่องคือ สู้ไม่ไหว กับเบี้ยประกัน ที่ต้องจ่าย ผมเรียนตามตรงครับว่า เราก็ไปเปรียบเทียบซึ่งเดี๋ยวให้คุณก้องเป็นคนอธิบายมากกว่านี้นะครับแต่ว่าตัวใหม่ที่เราออกมา 99/1 ถูกกว่าในอุตสาหกรรมประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับเทียบเคียงกับเพื่อนบ้านเราคือสิงคโปร์ อาจจะแพงกว่าเขาสักประมาณ 5 หรือ 7% แต่ปรับอัตราแลกเปลี่ยนไปมาพอๆกัน นะครับสิ่งเหล่านี้ซึ่งเดี๋ยวให้คุณก้องเป็นคน อธิบาย ตัวที่2 99/20 ไม่ได้แตกต่างเลยใช่ไหมครับพอพูดอย่างนี้ คุ้มครอง 99 ปีจ่ายเบี้ย 20 ปี แต่มันมีทริค อยู่นิดนึงครับ เพราะว่า ผมเรียนว่าเราคุยกันเยอะเราก็บอกจริงๆไอ้ความห่วงอีกด้านหนึ่งอันนั้นก็เรื่องหนึ่ง ห่วงที่ห่วงตัวเอง ตัวเองต้องยืนได้ด้วยนะครับในหลักการ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยแน่นอนครับหลักการเป็นเรื่องของการประกันชีวิต แต่ว่าทำยังไงที่ว่าพอถึงช่วงชีวิตหนึ่งที่เราห้ามไม่ได้ครับคืออายุเรา และอายุมาพร้อมกับสุขภาพของเรา และในยามที่สุขภาพของเราเนี่ยมันไม่ได้แข็งแรงต่อให้ใจเราแข็งแรงเนี่ยนะครับแล้วเราก็ทราบกันดีครับว่าในประเทศไทยเองเนี่ยการรักษาพยาบาลเนี่ย ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับคอนเซ็ปต์ที่พยายามจะบอกว่าเป็น medical hub เอ่ยหรืออะไรเอ่ยแต่มันมาถ้า recall กลับไปเนี่ย inflation medical inflation ปีที่แล้ว 15 กว่าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ของไอ้ตัว Willis Tower Watson นะครับ ออกมาเนี่ยปีนี้ประมาณ 14% จริงๆ ในอาเซียนเนี่ยนะครับไม่ต่างนะครับมาเลก็อยู่ประมาณ 14-15% อินโดอาจจะโดดมากกว่านี้หน่อย นี่นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย ถ้ามันมีแบบตัวหนึ่งที่สามารถที่จะ trigger ได้ตอนช่วงอายุหนึ่ง ที่ไม่ใช่เป็นแค่ just ประกันชีวิต แต่ถอดกลับมาเป็นสุขภาพได้
แล้ววันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของประกันชีวิตนะครับ เรื่องของชื่อ Legacy เนี่ยจริงๆ มันเป็นซีรีส์ที่พี่ๆ น่าจะคุ้นเคยอยู่แล้วของแบบประกัน Legacy Products ของเรา มันมีทั้งทับ1ตัวเดิมนะครับทับ5ทับ10ทับ99 นะครับ วันนี้จะขอใช้เวลาสั้นๆ มาแนะนำน้องใหม่ของซีรีส์นี้นะครับ Premier Legacy 99/1 นะครับจ่ายเบี้ยครั้งเดียวคุ้มครองตลอดชีวิตนะครับ ในแง่ของจุดเด่นของมันเนี่ยก็คือเรื่องของการสร้างหลักประกันนะครับ เพื่อให้เราหมดห่วงเรื่องของการส่งต่อมรดกจากรุ่นสู่รุ่นนะครับ รับประกันสูงสุดได้ถึงอายุ 99 แล้วก็ รับ ประกันเนี่ย อายุท้ายสุดที่ทำประกันได้คือสูงสุดถึง 80 ปีนะครับ ในแง่ของตัว benefit เนี่ยจริงๆเนี่ยอย่างที่คุณสาท่านเรียนไปแล้วก็คือว่าคล้ายกับ Whole Life ตัวเดิมนี่แหละที่เรามีก็คือว่าถ้าผู้ประกันโชคร้ายเสียชีวิตเนี่ย เราก็จ่ายตัว death benefit หรือว่าผลประโยชน์จากกรมธรรม์นะครับ แต่ถามว่ามันต่างยังไงล่ะกับตัวเดิมที่เรามีอยู่แล้วนะครับ ก่อนที่จะไปลงถึงความแตกต่างเนี่ยผมขอชี้ข้อมูลให้เห็นนิดนึงนะครับ ก็คือว่าตอนแรกที่เราออก 99/1 เพื่อคุ้มครองตลอดชีพของเราเนี่ย ตอนนั้นเราออกมาเนี่ยเราเทียบเคียงกับคู่แข่งในตลาดของประเทศไทยนะครับ โดยเฉลี่ยเนี่ยถ้าทุน100 ล้านเนี่ยโดยเฉลี่ยในประเทศไทยเนี่ยที่อายุ 53 เนี่ย เบี้ยจะอยู่ประมาณ 73 ล้าน ในประเทศ เขาสามารถมีสิทธิ์ที่จะบินไปซื้อที่สิงคโปร์ฮ่องกงก็ได้ เพราะฉะนั้นคู่แข่งเราเนี่ยไม่ได้อยู่แค่ในประเทศ แต่ว่าของต่างประเทศเนี่ยเราไปเห็นว่าของเขาเนี่ย fix เลย เช่นเบี้ย100 บาท cash value อาจจะ fix ที่ 80 85 บาทตลอดสัญญานะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้สนใจในเรื่องของการว่าฉันจะมาเวนคืน แต่สนใจว่าทำยังไงก็ได้ให้เบี้ยเนี่ยถูกที่สุดและได้ทุนที่สูงที่สุดนะครับ เราก็เลยได้นำเรื่องนี้ไปปรึกษาทางคปภ.แล้วก็ท่านก็เมตตาได้รับ approve ออกมาแล้วนะครับ เป็น product ตัวแรก ของประเทศไทยที่มูลค่าเวนคืนจะเป็นแบบคงที่นะครับ ซึ่งการทำแบบนี้เนี่ยทำให้เบี้ยประกันโดยเฉลี่ยเนี่ยถูกลงอีก 12% นะครับ จากเดิมที่เราถูกกว่า on average ของ industry เราเนี่ยประมาณ 30% ก็จะถูกลงไปอีกนะครับ บวกลบกลบหนี้กับการที่ต้องไปแลกเงินไปซื้อเป็น currency ต่างประเทศแล้วแลกกลับมาเป็นไทยบาทใหม่เนี่ยก็คือเท่ากัน competitive ในแง่ของราคาเนี่ย competitive แล้วนะครับ ไม่ต้องบินไปซื้อที่สิงคโปร์ไม่ต้องบินไปซื้อที่ฮ่องกงอีกแล้ว นอกจากเรื่องของราคาเนี่ยที่เป็น benefit แล้วเนี่ย ยังมีอีกหลายเรื่องนะครับ เช่นเรื่องของ regulation ครับ ถ้าของสิงคโปร์เริ่ม 10 ล้านนะครับ ของเราก็เริ่ม 10 ล้าน แต่เขา 10 ล้านเหรียญ ของเรา 10 ล้านบาทนะครับ ครับ ก็ต่างกัน 20-30 เท่าครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเข้าถึงเนี่ยเข้าถึงได้มากขึ้นแน่นอนครับ เรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนเมื่อกี้ผมเรียนพี่ๆไปแล้วนะครับ เรื่องไม่ต้องมีความเสี่ยงเพราะเราซื้อเป็นไทยบาท เรื่องของ customer service หลังการขายนะครับ ซื้อในไทยก็มีความมั่นใจ ได้มากขึ้นในเรื่องของ after sale service รวมถึงเรื่องของ loyalty program ต่างๆ ซึ่งเดี๋ยวแน่นอนพี่แจงจะมาพูดต่อในวันนี้นะครับ มีหลาย service ใหม่ที่เราจะเปิดตัววันนี้
ใช่ไหมแต่ปรากฏลูกโตแล้วรวยกว่าพ่อ ก็เลยเวนคืนทิ้งเลยดีกว่าเอามันแล้วแต่ใช่ไหมหรือลูกไม่น่ารักกับพ่อพ่อหมั่นไส้ ไม่ตัวอย่างอันนี้เป็นตัวอย่างเนี่ย พ่อก็เวนคืนได้ แล้วก็ได้มีเป็น choice ใช่ไหมฮะที่มูลค่าเกิน100ขึ้นไปจุดหนึ่งอะไรพวกนี้ มันก็จะแล้วแต่ว่าความต้องการของเราเป็นยังไงเราอยากจะออกมาเหมือนกึ่งๆว่ามีมูลค่าเงินเวนคืนที่สูงอย่างเงี้ยพอวันหนึ่งที่และเป็นเรื่องจริงๆนะครับวันหนึ่งเนี่ย ลูกยืนได้หรือความห่วงเราน้อยลง ห่วงตัวเองดีกว่า cash out แล้วไปซื้อมอเตอร์ไซค์ไปขี่มันกว่าเยอะ แต่ว่าในขณะเดียวกันไม่ได้ผมแต่พี่ก้องก็ทำออกมาการเข้าถึงเพราะการเข้าถึงจริงๆเนี่ย บางทีอยากจะได้ทุนประกันที่เหมาะในการที่จะลดความห่วงลงมันมี inflation มันมีอะไรเยอะแยะไปเนี่ยใช่ไหมครับ แต่ราคาไปไม่ถึง และมี choice ในต่างประเทศ แต่ choice ในต่างประเทศเองอย่างที่ก้องแต่ เราคนไทยครับความสบายใจเราเห็นได้จับต้องได้รู้สถานที่มี regulator นะครับบริษัทประกันเป็นมหาชนมี regulator เต็มไปหมดเลยที่ดูแลทั้งคปภ.นะฮะแล้วก็ regulator สิ่งนี้เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเราเห็นภาพ
อยากจ่ายเบี้ย สุขภาพทุกปีนะครับพี่มีอยากจ่ายแค่20 ปีนี่แหละเพราะว่าเกษียณเนี่ยพี่ก็ไม่ได้มีรายได้แล้วพี่อยากจ่ายแค่ก่อนเกษียณ เกษียณแล้วสวัสดิการหมดไม่มีประกันกลุ่มอยากได้ของเรื่องสุขภาพ จะทำยังไง ถือว่า อันเนี้ยผมคิดว่าหลายคนยังมี คำถามนี้อยู่ในใจว่าเฮ้ยฉันมีประกันชีวิตเนี่ยเยอะมากเลย แต่ตอนวงเงินสุขภาพสามารถใช้ได้ในช่วงวัยเกษียณ แล้วก็ปรับได้ตามใจคือสามารถเอาเงินประกันชีวิตออกมาใช้ก่อนได้ นะครับเดี๋ยวลงรายละเอียดนิดนึงนะครับ ตัว contract เนี่ยเหมือน 99/20 เลยนะครับก็คือคุ้มครอง 99 ปีจ่ายเบี้ย 20 ปีนะครับถ้าเสียชีวิตเนี่ยก็จ่ายเป็น death benefit ออกมา แต่ข้อที่แตกต่างแล้วก็ที่สำคัญเลยคือหลังจากอายุ 65 เนี่ย ลูกค้าหรือผู้ประกันเนี่ยสามารถเบิกเงิน จากกรมธรรม์ออกมาจ่าย IPD OPD ได้ ไม่จำกัดต่อครั้ง นะครับ จนกว่าจะหมดจนกว่าตัว death benefit จะหมด แล้วทีเนี้ยพอเบิกไปแล้วเนี่ยพอถึงช่วงที่เกิดโชคร้ายเสียชีวิตเนี่ย ตัว death benefit ก็จะจ่าย หลังจากหักสิ่งที่เบิกไปแล้ว นะครับอันนี้เป็นฟีเจอร์ใหม่ที่ ตอนนี้เราเป็นเจ้าเดียวในตลาดอีกแล้ว ที่ออกตัวนี้ออกมาก็คือว่าสามารถเบิก IPD OPD ได้หลังจากอายุ 65 นะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างนะครับถ้าเราเทียบเคียงกันนะครับสมมติถ้าไม่มีประกันชีวิตเลยเนี่ยแน่นอนก็ไม่มีความคุ้มครองชีวิตช่วงหลังจากเกษียณแล้ว 65 ถึง 99 ก็ไม่มีเรื่องของค่ารักษาพยาบาลใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้ามีประกันชีวิตเนี่ยแน่นอนเราได้เรื่องของคุ้มครองชีวิตครับแต่ว่าช่วง 65 ถึง 99 ที่อาจจะต้องเข้าโรงพยาบาลเนี่ย ก็ต้องไปหาเงินจากส่วนอื่นมาใช้ แต่ว่าถ้าเราจ่ายเพิ่มอีกนิดนึง มาเป็นตัวนี้เนี่ยก็จะได้เรื่องของการเจ็บป่วย เข้ามาด้วยนะครับ ยกตัวอย่างนะครับสมมติ ผมเป็นพนักงานออฟฟิศนะครับแต่ก่อนเนี่ยซื้อเป็นตัวนี้ 99 20 ทุน 1 ล้านเบี้ยประมาณ 33,000 นะครับ ช่วง 31 ถึง 64 ก็จ่ายเบี้ยมาเรื่อยๆถ้าเจ็บป่วยก็ใช้สวัสดิการบริษัท แต่พอหลังจาก 65 ไม่มีสวัสดิการบริษัทแล้วก็สามารถเบิกเงินบางส่วนจากตัวกรมธรรม์ได้สมมติไปรักษาตอนอายุ 70 ใช้ค่ารักษาไป 200,000 ครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ทุนประกันก็จะเหลือ1 ล้านลบ 200,000 เหลือ 800,000 บาทนะครับ แล้วตอนจบที่อายุ 99 ถ้าไม่ได้เสียชีวิตไปก่อน ก็รับเงินก้อน 800,000 หรือถ้าเสียชีวิตก่อน 99 ก็รับเงินก้อน death benefit 800,000 เช่นกัน นะครับ ตัวนี้ถ้าเทียบเคียงกับ 99 20 ของเดิมของเราเนี่ย ก็อย่างที่ผมเรียนพี่ๆคือเบี้ยเนี่ยแน่นอนต้องแพงขึ้น เพราะว่าผลประโยชน์เยอะขึ้น แต่ว่าเหมือนเป็นการเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่อายุ 25 ถึง 45 เนี่ยอายุ 25 เนี่ยเบี้ยจาก 20,000 ก็เพิ่มอีก 10,000 เป็น 30,000 แต่ว่าได้ผลประโยชน์เรื่องของ IPD OPD เพิ่มเข้ามานะครับ แต่อย่างไรก็ตามตัวนี้เนี่ยไม่ได้มาแทนการซื้อสุขภาพ สัญญาเพิ่มเติมสุขภาพนะครับ อันนี้มันเป็นตัวเลือกอีกแล้วให้ลูกค้านะครับ ถ้าเรามีความกังวลเรื่องของชีวิต เราก็ซื้อ 99/20 ตัวเดิมได้นะครับ ถ้าเราอยากได้ความคุ้มครองสุขภาพที่ comprehensive ที่เยอะเลยใหญ่คุ้มครองทุกอย่างเนี่ยก็เป็น 99 20 ตัวเดิม หรือจะเป็น 99 20 ตัวนี้บวกกับ Elite Health E Health Plus ก็ได้ แต่ว่าถ้าเรามองว่าเฮ้ย budget เรามีจำกัด เราอยากหาตัวที่มันอยู่ตรงกลาง ตัวนี้ก็จะเป็นทางเลือกอีกอันหนึ่งให้ลูกค้าทุกท่านก็คือเมืองไทย Flexi Protection 99/20 นะครับ เป็นคอนเซ็ปต์ที่ผมคิดว่าใหม่แล้วก็น่าจะตอบโจทย์ผู้เอาประกันที่เคยมีpain point อย่างที่ผมเรียนมาแล้วนะครับ
เป็นลูกกตัญญู แอบพูดเบาๆแต่ผ่านสื่อ นะ แต่เบี้ยเนี่ย ต้องซูดปากเลยนะเวลาพอปีหนึ่งเนี่ยจ่ายทีเนี่ยของคนอายุ80กว่าเนี่ยแม่เจ้า นึกออก ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยโดย logic เนี่ยผมคิดว่าถ้าเราเป็น คนที่เริ่มมีความเข้าใจเรื่องของประกันมากขึ้นเนี่ยแล้วมีไอ้ตัวอย่างที่ 99/20 เวอร์ชันในตัว Flexi Protection เนี่ย ผมว่ามัน work นะครับ ถ้าวันหนึ่งเนี่ยถึงจุดหนึ่งเนี่ยตัวผมเองเนี่ยผมนั่งมาดูไม่ใช่กับคุณแม่ผมนะคุณแม่ผมลูกกตัญญูจะจ่ายเยอะ นะแต่ว่ากับตัวผมเองเนี่ยวันหนึ่งผมทำถึงจุดหนึ่งเบี้ยผมอาจจะแพงมากก็ได้ ของ Elite Health เพราะมันขึ้นอยู่ตลอดเวลาอันที่หนึ่ง ผมอาจจะปรับตัวผมเอง นี่ออกใช่ไหมผมไม่ได้บอกว่าให้หยุดประกันนะแต่ผมก็จะบอกว่าผมมีตัวที่มาช่วยผมแทน ถ้าวันหนึ่งผมไปไม่ไหวเพราะการเข้าถึง จะเห็นครับคำพูดของผมคำนี้ว่าการเข้าถึงมันตีความถึงการที่ว่า affordability คือการจ่าย ที่ไหว ใช่ไหมครับตัวนี้ เข้าอายุไหน อายุนั้นตลอดสัญญาอันที่หนึ่งตัวนี้ มันคือประกันชีวิตครับเพราะฉะนั้นมันจะไม่อยู่กิจว่ายกเว้นโรคนี้ยกเว้นโรคนั้นยกเว้นโรคนู้นเพราะมันไม่ใช่เพราะมันคือประกันชีวิต ถ้าเราไปซื้อประกันสุขภาพบางทีเรามารู้ตัวก็อาจจะไม่ถึงกับสายเกินไปแต่ว่าเราจะถูกยกเว้นนู่นนี่นั่นเพิ่มเบี้ยด้วยใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้คือประกันชีวิต เพียงแต่ว่ามัน trigger ตอนอายุ 65 เอาทุนประกันไม่ใช่เอามูลค่าเงินสด เอาทุนประกันชีวิต มาแล้วเรานึกภาพว่าถ้าผมซื้อทุนสัก10 ล้านอย่างเงี้ย มันก็ไม่เช่นเหมือนกันนะครับ วันนี้หรือทุน5 ล้านวันนี้ผมมี DL มีความเข้าใจมากขึ้นกับเรื่องประกันเราวางแผนชีวิตของเรา ว่าเราจะซื้อเป็นอย่างนี้เป็นทั้ง backup ให้กับคนข้างหลัง ครอบครัว ในขณะเดียวกัน ห่วงตัวเราเอง ด้วยเพราะถ้าเรายืมไม่ได้ความห่วงที่จะไปช่วยคนอื่น มันก็ไม่แก้ในเรื่องพวกนี้ มันก็เลยเป็นที่มาครับ ว่าทำไมเราถึงออกแบบตัวนี้ แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนเป็นยังไงนะครับแต่ผมย้ำนะครับการมีประกันชีวิตที่เกิดเหตุสุขภาพได้มีความพิเศษมากๆเลยอายุที่เข้า ยิ่งเข้าเด็กยิ่ง
เมืองไทยสไมล์คลับนะคะหรือว่ารอบนี้เนี่ยเราจะมอบให้กับลูกค้าที่ซื้อแบบประกัน MT Premier Legacy 99/1 นะคะจะมีทั้งหมดเนี่ยซึ่งเดี๋ยวมานี้ดีกว่าสามอย่างด้วยกันทั้งหมดนะคะอย่างแรกเลยนะคะจะเป็นจากชีวามิตรนะคะเป็น partner กับเรามายาวนานแล้วเหมือนกันนะคะเราจะมีการจัด Exclusive Workshop นะคะอันนี้เป็น workshop ที่จัดเฉพาะเลยนะคะแล้วก็เป็นเวิร์กช็อปที่จัดเต็มวันนะคะเพราะฉะนั้นเนื้อหาเนี่ยจะแน่นมากนะคะถามว่าเราจัดอะไรบ้างนะคะจะมีการช่วยทำหนังสือนะคะแสดงเจตนาเรื่องวิธีการรักษาในช่วงสุดท้ายของชีวิต Living Will นะคะแล้วก็มีการทำ Living and Leaving Note นะคะซึ่งภาษาไทยเนี่ยเราเรียกว่าจัดทำสมุดบันทึกเพื่อนชีวิตนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะได้รับเกียรติจากท่านคุณหญิงจำนงศรีนะคะมาเล่าให้ฟังนะคะสิทธิพิเศษที่2นะคะอันนี้ก็เช่นกันนะคะเป็น partner กับเรามายาวนานมากนะคะ Tilleke & Gibbins นะคะเป็นที่ปรึกษากฎหมายนะคะที่อยู่ในประเทศไทยมายาวนานกว่า100 ปีแล้วนะคะตรงนี้เนี่ยจะได้รับสิทธิ์2ชั่วโมงนะคะเพื่อปรึกษาอันนี้เป็นปรึกษา private เลยนะคะไม่ได้มีคนอื่นมาร่วมด้วยนะคะเรื่องของการวางแผนนะคะการทำพินัยกรรมเนี่ยพินัยกรรมแบบเป็น inheritance เลยค่ะพินัยกรรมสินทรัพย์นะคะหรือจะปรึกษาด้านกฎหมายเรื่องของการลงทุนก็ได้นะคะภาษีเนี่ยมาช่วยให้คำปรึกษาเลยนะคะอันที่3ค่ะอันนี้จะเป็นของทางเมืองไทยประกันชีวิตเองนะคะเราจะให้ผู้ช่วยค่ะนอกจากนั้นนะคะ นอกเหนือจาก Legacy Privilege แล้วนะคะเราก็ยังมีตัว Healthy Lifestyle อยู่เช่นกันนะคะอย่างแรกเลยเป็นเรื่องของ Wellness Health นะคะเรายังมีโปรแกรมตรวจสุขภาพนะคะที่โรงพยาบาลชั้นนำทั่วประเทศไทยเลยนะคะที่จะสามารถที่จะไปเลือกรับบริการได้นะคะตรวจสุขภาพหรือวิตามิน check up นี่ค่ะอันนี้เนี่ยเราไปตรวจนะคะว่าวิตามินอะไรเราขาดหรืออะไรเหมาะกับเราแล้วทางคุณหมอเนี่ยจะปรุงวิตามิน ให้เราโดยเฉพาะเลย tailor made เลยนะคะ อันนี้ก็พิเศษมากๆเลยนะคะ สุดท้าย Silver Age Privilege ค่ะ อันนี้อยากจะแนะนำเป็นอันใหม่ของเรานะคะถ้าพี่ๆจำได้นะคะ เรามีพันธมิตรที่เป็น nursing home เนี่ยค่ะ 30 กว่าที่เลยนะคะทั่วประเทศไทย แล้วเรายังมีเป็น independent living อยู่นะคะจำได้กันนะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมา offer privilege ให้เรานะคะ เป็น discount นะคะ หรือแลก หรือเป็นพวกนวัตกรรมเรื่องของสุขภาพนะคะทำให้ชีวิตการใช้ชีวิตในบ้านเนี่ยดีขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น smart watch นะคะ หรือว่าพวกอุปกรณ์ทั้งหลายที่ช่วยให้ผู้สูงวัยเนี่ยค่ะใช้ชีวิตได้สะดวกมากขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างอาจจะเป็นพวกวีลแชร์นะคะหรือพวกเครื่องกรองอากาศนะคะ อันนี้ก็ยังแลกรับได้ สุดท้ายค่ะ อันนี้เป็นไลฟ์สไตล์นะคะ ซึ่ง พี่ๆก็น่าจะคุ้นเคยอยู่นะคะเรายังมี Exclusive Trip นะคะที่จัด Exclusive เลยเป็นกลุ่มเล็กๆนะคะ จะไปเป็นครอบครัวก็ได้เป็นเพื่อนก็ได้นะคะอันนี้ก็เรามีจัดอยู่ 3-4 รอบทั้งปีเลยนะคะ มี
เขาเรียกว่าโครงการใช่ไหม อะไร Legacy Premier Legacy เกิดขึ้นนะคะคืออยากจะลุกขึ้นเต้นและตบมือเลย <laughs> คือในสายตาตัวเองนะคะมันเป็นความรักในรูปแบบของกรมธรรม์ นะคะแล้วก็ จะพูดว่าให้โลกเนี้ย มันหมุนไปได้อะความรักนะคะ ที่พูดอย่างนี้เพราะว่าเราทำงานเรื่องของ คุณภาพชีวิตระยะท้ายและก็คุณภาพความตาย นะคะ เรามีชีวิตอยู่กันมาเนี่ยแต่ความตายเนี่ย มันคือโน้ตสุดท้ายของเพลงชีวิต นะ แล้วบ่อยครั้งในการทำงานของเราเนี่ย เราเห็นการตายที่ คุณภาพมันไม่ดีมันไม่ดีเพราะอะไรคะ เพราะไอ้ความรักนี่แหละ นะคะ ที่บอกว่าความรักมัน ทำให้ชีวิตมีความหมายเนี่ย แล้วพอถึงตอนที่จะตายเนี่ยความรักเนี่ยกลับเป็นสิ่งที่ ทำให้ตายยากมากเลย นะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย Legacy เนี่ย เป็นคำตอบสำหรับชีวามิตรเลยในเรื่องนี้ นะคะเพราะว่า คน เริ่มมาจากตัวป้านี่แหละเพราะว่าป้าหมกมุ่นพอสมควรกับเรื่องของความตาย นะคะมาแต่หลายแต่ไหนแต่ไรอย่างเลยแล้วก็เริ่ม ทำงานร่วมกับท่านอาจารย์ไพศาลวิสาโล นะคะแล้วก็มาถึงจุดหนึ่งที่ แล้วก็เนี่ยค่ะสาวๆที่นั่งกันอยู่ตรงนี้ แล้วก็มาถึงจุดหนึ่งที่ รัฐบาลให้จดทะเบียน Social Enterprise วิสาหกิจเพื่อสังคม เราเป็นSocial Enterprise อาจจะอัน แรกๆเลยที่จดทะเบียนนะคะ แล้วก็เราทำงาน ทันทีพอเรายังไม่ทันจดทะเบียนเลยด้วยซ้ำไปสำนักงานสุขภาพแห่งชาติ เชิญเราไปให้
สอบถามแล้วช่วยกันดีไซน์นะครับ ว่าทางลูกค้าเนี่ยมีการวางแผนยังไงนะครับ ไม่ได้หมายความว่าพินัยกรรมไม่สำคัญนะครับ แต่เพียงแต่ว่าเรามีโอกาสที่จะมีการวางแผนธุรกิจ เพื่อส่งต่อให้กับลูกหลานให้กับครอบครัวไปนะครับ เพราะว่ามันที่ผ่านมาเนี่ยคืออย่างเมื่อสักครู่ที่ทางคุณหญิง ยกตัวอย่างมาเนี่ยนะครับ บางทีเนี่ยคนรับมรดกเขาอาจจะไม่ได้อยากได้ในสิ่งที่เขาได้รับก็ได้ แต่เขารู้เมื่อไหร่ครับ รู้เมื่อ คนให้ไม่อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามีการวางแผนล่วงหน้าก่อนนะครับ จูงมือกันไปก่อนนะครับ ประคองกันไปทำให้ธุรกิจเดินต่อไปได้ แล้วค่อยส่งต่อนะครับ อันนี้เนี่ยเราก็จะเป็น process ในเรื่องของการ วางแผนธุรกิจครอบครัวนะครับ ซึ่งทางทีมงานของ ติลลิกีเนี่ย ก็มีทีมที่สามารถที่จะให้คำแนะนำได้นะครับ
การเข้าถึงนะครับที่เหมาะสมมากขึ้นประยุกต์มากขึ้น ในการที่ผันมาใช้ทุนประกันในเรื่องของสุขภาพได้ เมื่อหลังที่อายุ 65เนี่ยนะครับบางทีไปไม่ไหวแล้ว หรือบางคนที่อาจจะมีเรื่องของตัวสวัสดิการอย่างที่บอกสวัสดิการบอก ก็ใช้ตัวนี้ได้ นะครับ อันนี้ก็เรื่องหนึ่งนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยการที่ต้องใช้คำปรึกษาต่างๆสำคัญนะครับ คือมันมีเยอะมากและนับวันเนี่ยไอ้หลักการที่เรียกว่าเป็นความต้องการเฉพาะตัว ชีวิตที่แตกต่างกัน ครอบครัวที่อาจจะเหมือนและไม่เหมือนกัน สิ่งเหล่านี้มัน complex มาก มันมีความซับซ้อนมากจำเป็นครับ ที่ต้องมี service เหล่านี้นะครับทั้งในด้านของกฎหมายนะครับอย่างที่คุณสราวุธท่านแชร์ขึ้นมานะครับ Living Will ไม่ใช่ของใหม่ต่อไปนะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญมาก อย่าได้มองข้ามในเรื่องพวกนี้นะครับ มันมีความสัมพันธ์กันจริงๆนะครับ และทุกอย่างทำในวันที่เรา ยังทำได้อยู่ในสิ่งเหล่านี้นะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับ MTL Service เองนะครับในการให้คำแนะนำในเรื่องของการประกันชีวิตนะครับ เพราะว่าวันนี้เราก้าวเข้าสู่การที่ว่าคนไทยรักเรื่องของการประกันชีวิต เพียงแต่ว่าเป็นการตอบโจทย์ของ outside in นะครับ โดยที่ทาง inside out ของเราเราก็เตรียมตัวให้พร้อม ทั้ง partner ของเรา และก็องค์ความรู้ที่เรามีในเรื่องของการประกันเพื่อตอบโจทย์ความต้องการให้กับลูกค้านะครับ ก็ Smile เองเนี่ยนะครับ ก็พยายามที่จะพัฒนาไปในแง่ของสิ่งที่เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ ทั้งในแง่ของ physical และในแง่ของ mind ก็คือความรู้สึกความมีความสุขความ enjoy อีกด้านหนึ่งก็จะเห็นว่าโปรแกรมก็มีการพัฒนาด้วยนะครับ จริงๆ เมื่อได้คุยกับคุณกับปนัทกับก้องก้องบอกว่าจริงๆ ไม่ใช่ 99/1 อย่างเดียวนะ Smile Point ก็สามารถจะแลกเป็น service ได้ใช่ไหมครับในคำปรึกษา
ได้ค่ะ
นะฮะ อันนี้เพราะฉะนั้นจริงๆเรากว้างมากในเรื่องพวกนี้นะครับ ก็ คงไม่มีอะไรมากกว่านี้จริงๆผมควรจะโปรโมทไอ้ตัวนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆถ้าช่วยกันซื้อ 99/1 เวอร์ชันนี้เนี่ย ใช้ได้เลยนะครับเอาทุนประกันแบบ10 ล้านขึ้นไปเนี่ย เบี้ยมาแทนออฟเซ็ตได้ผมเห็นการเติบโต ภาพอย่างนี้นะครับแต่ว่าเอาตรงๆว่าทุกอย่างเนี่ยคือมันก็เดือนต่อเดือน เดือนต่อเดือนเพราะว่าไอ้ความผันผวนของเศรษฐกิจโลกเอ่ยเศรษฐกิจในประเทศเอ่ยนี่นะครับ
มาเยอะครับ balance ความสวยงามครับของพีพีครับ พีพีบอกว่ามาฝั่งนี้ครับ มาเรียนเชิญครับ ท่านผู้ช่วยผู้การผู้จัดการครับคุณสันสารสองครับ balance ก็ดีสวยงามครับ หนึ่งเก้าครับ โอเคครับ หญิงครับขยับซ้ายมือนิดนึงครับ กองหลังครับเชิญด้านหลังครับมีวิดีโอด้วยนะครับ